วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
จะได้หายหวัด
แสนลูกพ่อมาเยี่ยมแล้ว แสน
โอ้โหอยากมีคนปล่อยคิวเลยอ่ะเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นะ
ไม่ต้อง ขึ้นไปข้างบนเลยปะ
แสนกินข้าวไม่เสร็จเลยแม่
เอาขึ้นไปกินข้างบนด้วย ไป เดินดีๆนะ
แสนพ่อมาแล้วนะลูกนะ
เฮ้ย
อุ๊ย
มาไหมแต่เช้าอะฮะ
ฉันก็เอาอาหารเช้ามาให้ลูกฉันไง ลูกไม่สบายฉันก็มาเยี่ยม แสนลูกปวดหัวมากไหมพ่อเป็นห่วง
ที่โดนไปเมื่อวานน่ะไม่เข็ดใช่ไหม
อะไรอีกอะไรอีก
อืม
อะไรอะไร
อยากเจ็บตัวอีกใช่ไหม
วันนี้ มีแค่นี้เหรอฉันเตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้วเว้ยนอกจากกางเกงในใส่มาสามชั้นแล้วยังมีกระจับอีกหนึ่ง
อี วาด
แสนพ่อซื้อโจ๊กมาให้ลูกแสนลงมาเอาโจ๊กไหม อ้า นี่สงสัยจะไม่มีใครทำอะไรให้กินแน่ๆพ่อก็เลยซื้อมาให้ <laughs> อะไร
ฉันทำข้าวต้มให้ลูกแล้ว
อ๋อเหรอแสน ดูสิแม่เขากีดกันไม่ให้พ่อเข้าไปเจอลูกอ่ะใจร้ายใจยักษ์จริงๆเลยพ่ออุตส่าห์ซื้ออาหารเช้ามาให้นะลูกนะ
นี่อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมชาวบ้านเขาเข้าใจผิดหมด
โอ้ยวันนี้รู้สึกห่วงใยชาวบ้านขึ้นมารักษาลุกเหรอบอกไว้ก่อนนะ ฉันจะทำให้ชาวบ้านเขารู้หมดเลยว่าเธอนิสัยจริงๆเป็นยังไงชาวบ้านครับชาวบ้านทั้งหลายเข้ามาแล้วชาวบ้านชาวบ้านทั้งหลายเชิญเชิญทางนี้นี่ดูนี่ ยายแม่ใจยักษ์นี่มันไม่ยอมให้พ่อเอาอาหารเช้าเข้าไปให้ลูกมันเนี่ยใจดำผมนี่อุตส่าห์เอาอาหารเช้าไปให้ลูกมันกีดกันไม่ให้พ่อลูกเจอกันนะดูสิมันใจร้ายไหมล่ะใจไม้ไส้ระกำอีใจเอ้ย
หุบปากเลยนะ
อะไรหุบปาก บอกให้หุบปาก เก่งจริง ก็ออกมาทำให้ฉันปิดปากสิออกมาดิออกมาดิ
นี่ นี่
อะไร
โดนจริงนะ
ชาวบ้านครับถ่ายเลยครับ กล้องมีเปล่ามือถือถ่ายเอาไว้ครับดราม่าแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆถ่ายเอาไว้เลยดูครับอีเหี่ยวใจยักษ์ดูมันไม่ยอมให้ผมเอาข้าวไปให้ลูกเป็นไงเล่า
นี่น้องน้องไม่ได้กีดกันนะไม่ได้กีดกันไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยไอเนี่ยมันเป็นคนโรคจิตมันจะเข้าบ้านพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นคนรักเป็นผัวเก่าอีนี่เองผัวเมียกันผัวเมียกันจริงๆไม่เชื่อลองไปเรียกเด็กที่ไม่สบายอยู่ข้างบนน่ะที่ไม่ได้กินอาหารเช้าเนี่ยลงมายืนยันได้เลยจ้า
นี่
อะไร
เสียงดังอะอายคนอื่นเขา
พูดดีๆกับแม่หน่อยดิพ่อ โอ้ย
เอาถ่ายไว้สิโซเชียลลงไปเลยน้องๆ
นี่ เงียบ
เงียบทำไม เอายังไงเนี่ย จะเปิดประตูให้ฉันเข้าไปดีๆหรือจะให้ฉันปีนฮะ
ไม่ให้เข้าโว้ย
อ๋อไม่ให้เข้าเหรอได้เพราะฉะนั้นฉันจะปีนให้ดู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอย่านะเข้ามาแล้วครึ่งตัวนี่เข้ามาแล้วไม่ฉันไม่ยอมปล่อยปล่อยเฮ้ย
เป็นไง
อ่ะอ่ะฉันมีกระจับฉันมีกระจับ ฉันมีกระจับฉันมีกระจับ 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 อะไรอ่ะ
พริกไทยไง คราวนี้แกตาบอดแน่ไอ้กระจับเล็ก
ไอ้แสบอ่ะแสบไปหมดเลยอ่ะ ฝากไว้ก่อนเลยทิพย์เล่นกันขนาดนี้ฉันจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าคอยดู คอยอยู่ทางไหนเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวโดนตลอดทางเลยกูอ้าย
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูได้ที่ oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และ GMM ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ